โอ้ มาเอา
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ
อืม
ก็นี้ครับเราก็
เออ
พามาดูพ่อใหญ่นะครับผม อาบน้ำนะครับ วันนี้ข้างนอกบ้านนะครับ หล่อมากครับผม พ่อใหญ่วันนี้
สวัสดีครับผม บน
พี่ปาล์มก็ได้เอารถสิบล้อมาล้างข้างนอกด้วยนะครับวันนี้ เป็นโอกาสดีเลยครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ ไปงานช้างแล้วนะครับ
ช่องอะไรนี่
ช่องผมใหญ่ครับ
โอ้ หลายปีแล้วเนาะ
<laughs>
หลายปีแล้วไม่ได้ยินชื่อช่องนี้ถอยมา พ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ แสดงว่าหลานนี่ไม่ไทย ปูลงเลยหลานนี่ มาทำมา มาคิดมา คิดอ๋อ
พ่อจะได้สดบ่
ครับผม ไลฟ์สดเฟซบุ๊ก
คุณพ่อเขาจะไลฟ์สด เฟซบุ๊ก นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู บรรยากาศ ในซุ้มนะครับ เป็นไงครับวันนี้
โอ้
อันนี้ก็ ดูอะไรไม่รู้ครับ <laughs> อันนี้ก็มียืนมอง
ก็มาชมก่อนนะครับ
มารอขี่พ่อใหญ่แล้วครับ
โอ้ก่อนจะไปทำงานครับ
ทำงานอะไรครับ
ยังเหลือโยนหญ้าให้ช้างครับ
เยอะก็โยนเลยครับผมป่ะ
<laughs> รอทำอะไรครับนี่
ใช่ครับเราก็มาดูนสินยนยากกันนะครับ
ฮะ ครับครับครับไปแล้วครับ
<laughs>
ไปไปเบิ่งน้ำเขาเนี่ยก็บ่ได้ อะไรให้มาโยนหยา
อันนี้ไปไหนครับเนี่ย
จะไปส่งของค่ะ
ไปส่งของนะครับผมรอรับได้เลยนะครับ ของจะไปส่งถึงที่หน้าบ้านคุณ ภายในสองสามวัน
ไม่นานเกินโล
ไม่นานเกินรอนะครับ จะต้องรอหน่อยนะครับผม นี่ซุ้มของเรามาแล้วครับผม
สา
ซุ้มมุ้งใหญ่นะครับผมซุ้มใหญ่ซุ้มมุ้ง มีมุ้งนะครับมีอะไรที่แบบเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ต่อไปเรา น่าจะมีโปรเจกต์ ติดพัดลมให้ช้างอีกนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับต้องรอดูงบดูงบประมาณนะครับ
เสียงก่อนเร็ว เสียงก่อน เสียงเร็ว
ช้างก็กินหญ้านะครับผมก็กินอ้อยนะครับเนี่ย
เอาให้อ้อยก่อนนะครับเอาให้ทั้งอ้อยทั้งหญ้านะครับ
นี่ก็ไม่กำไรนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู เอ่อยักษ์น้อยนะครับผม ไอ้ยักษ์ ขับหน่อยเร็วขับหน่อยเสียง เสียงหน่อยเสียงเสียง เสียงอีกเสียงอีกเสียงอีก เออน่ารักมากโอเค เอา ถอยถอยถอย วันนี้เราก็พามาดูเอ่อ ดูช้างนะครับ เอา อาปาก สูงอาปากก่อนอ้อ อาปากอาปาก อาปาก อาปากสูงเออดูฟันหน่อยสิ ฟันสาดไหมวันนี้ฟันสาดไหมดูฟันหน่อยเออยิงฟันยิงฟันยิงฟัน ยิงฟันหน่อยยิงฟันหน่อยโอ้โหฟัน ฟันสะอาดดีนะครับวันนี้ฟันสะอาดดี อืมเราก็ไม่ต้องแปรงฟันให้ด้วยนะครับ เสียง อืม น่ารักมากนะครับ เออ อืม ไปเร็วเบนไปกินอ้อยนู่นเนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อยากกินอ้อยเตนเหมือนเหมือนควานอีกนะครับจากน้อยเนี่ยอยากกินอ้อยเหมือนควานอีกนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ ของแยกต่างหากนั่นของเองนั่น นี่ของเองอยู่นี่ ดูครับจะแย่งจากผมนะครับเนี่ยแต่ของตัวเองก็มีนะครับดูครับเป็นมัดเลยครับแต่อยากแย่งของผมนะครับนี่ โอ้ย กินของตัวเองไหมนั่นเออ ของตัวเองก็มี อยากได้ของคนอื่นอีกเนี่ยยักษ์น้อยเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นต้นอ้อนะครับแม่สินก็จะโยนอ้อยให้กิน
สนใจ
ส่วน พายงามพ่อใหญ่สิริมงคลนะครับผม เราจะโยนช่วงประมาณ
ทำประมาณนี้
ตอนช่วงค่ำๆนะครับผมตอนช่วง ทุ่มสองทุ่มนะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะถึงโยนนะครับ
นี่จัดให้พวกเด็กๆก่อนนะครับนี่
ใช่ครับเด็กๆมี เวลานี้ทุกวันนะครับผมเด็กๆเวลานี้ทุกวัน เดี๋ยวพอเราโยนเสร็จนะครับก็จะปิดมุ้งนะครับผมเพราะว่าเป็น กิจวัตรประจำวันนะครับ ต้องทำทุกวันนะครับ ทำจนเป็นนิสัยนะครับผม อืม อาหารของเราก็จะมีแบบหลากหลายชนิดนะครับผม ไม่ใช่แค่อ้อยนะครับหรือว่าหญ้านะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับมีทั้ง มีทั้งหญ้าทั้งอ้อยทั้งสับปะรดนะครับโอ้โห แบบซุ้มนี้แบบเลี้ยงช้างแบบสุดยอดนะครับ เลี้ยงช้างดีมากครับ เพราะว่า นสิน
อยากให้น้องฟังเองอะนะคะ
เพราะว่านสินนี่เลี้ยงช้างดีมากนะครับผม แล้วก็ควานตังนะครับควานตัง
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพ่อพี่จิก่อน สวัสดีครับแม่ลูก
<laughs>
สวัสดีครับสวยๆ
ก็ไม่ใช่แค่ทางเราเลี้ยงดีนะครับผม ทุกคนนะครับเลี้ยงช้างดีทุกคนนะครับ อยู่ที่บ้านตะกลางนะครับผมหมู่บ้านช้างตะกลางนะครับ เลี้ยงช้างดีทุกคนเลย ไม่ว่าจะซุ้มไหนนะครับ เลี้ยงช้างดีนะครับผม อ้วน อ้วนตุ๊ตะเลย สา เห็นอ้อยไม่สนใจเลยนะสมุนสาเนี่ย ต่อไปก็จะได้เดินทางไปงานช้างนะครับผมวันที่สิบเจ็ดนะครับกับวันที่ยี่สิบนะครับ ว่าจะเอายักษ์น้อยไปด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ <laughs> เอายักษ์น้อยไปก็ บรรลัยแล้วครับผม หาเรื่องใส่ตัวเองแล้ว อ่ะโอเคนะครับสำหรับที่นี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วกำไร กำไร บ๊ายบายจุ๊บ